สวัสดีครับ ผมจากร้าน JT Shop นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวเครื่องวัดไข้สำหรับเด็ก เรามาดูกันเลยครับว่าการใช้งานมันเป็นยังไง ตัวนี้คือ ที่วางของตัวเครื่องวัดนะครับ ในการวางก็คือเราจะตั้งอย่างนี้ฮะ ก็คืออย่างนี้ครับ เครื่องวัดตัวนี้สามารถ ตั้งค่าอะไรได้บ้าง เดี๋ยวถ้าเราจะตั้งค่าเราต้อง เปิดด้านหลังออกมานะครับ อันนี้แบตเตอรี่นะครับ เราก็จะมี กดที่ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มเซตค่า นี่ครับ F1 F1 คืออะไร คือการตั้งค่าองศา C แล้วก็ ตั้งค่าเป็นฟาเรนไฮต์ได้ครับเนี่ย กดตรงนี้ก็จะตั้งค่าได้ แต่เราเอาเป็นองศา C นะครับ เราก็กดออกแล้วก็กดเข้าใหม่นะ กดซ้ำ2ครั้งก็จะเป็น F2 ตัวนี้จะวัด body ตัววัดที่ตัวของเด็กหรือที่หน้าผากของเด็กนะครับ มีให้เลือก2โหมด แต่เราเลือกที่ body นะครับ แล้วก็กดออกนะครับ กดตุ่มดำข้างหลัง แล้ว ต่อไปค่าที่3นะครับ ค่าที่3นี่คือการตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลา เนี่ยกลับหัวให้เข้าใจ ก็คือการตั้งเวลาอย่างเช่น วันนี้ตอนนี้เวลา บ่ายหนึ่งฮะบ่ายหนึ่ง โอเคงี้ก็ได้ครับ แล้วก็ ถ้ากด บ่ายหนึ่งบ่ายสองก็ได้ครับ แล้วเราก็กดตุ่มด้านหลังอีกทีนึงก็จะเป็น นาทีนะครับ ถ้าเกิดเราตั้งนาที10บ่ายสอง10 11 2บ่ายสอง20ก็ได้ครับ เราก็กดตุ่มหลังก็จบการตั้งค่า ต่อไปโหมดที่3นะฮะ ไอ้โหมดที่4นะครับ โหมดที่4คือการตั้งค่าอุณหภูมิเริ่มต้น ตัวนี้เราไม่ต้องไปสนใจครับ เดี๋ยวทางร้านตั้งให้เรียบร้อยแล้วครับ โหมดที่5ก็เหมือนกันครับ อันนี้อุณหภูมิที่เริ่มมีไข้นะครับ จะมีรูป เด็กอยู่ด้วยฮะรูปยิ้มนะฮะถ้ารูปเป็นรูปหน้าบึ้งนี่คือ มีไข้แล้วนะครับ ต่อไป F6 นะครับ นี่นะครับ นี่คือ38คืออาการ คือเริ่มมีอาการไข้นะครับ โอเค แล้วก็กลับไป คือการตั้งค่า F4 F5 F6 เนี่ย ทางร้านตั้งค่าให้เรียบร้อยครับ เพราะว่า 37.5 เนี่ย คืออาการเริ่มมีไข้ 38 นี่คือมีไข้สูงนะครับ โอเคครับ ในการวัดนะครับ ในการวัด มันสามารถตัวนี้สามารถวัดอุณหภูมิ ทั่วๆไปรอบๆตัวเราได้นะครับเนี่ยเรากดนี้ก็วัดได้นะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ 38.3 องศาเซลเซียส นี่ครับ คือ ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิเกิน 38.00 เนี่ยจะมีรูปหน้าบึ้งมานะแสดงว่าถ้าเกิดวัดกับคนเนี่ยถือว่าไม่สบายแล้วแต่นี่คือวัดกับอากาศอากาศวันนี้ร้อนนะครับเราไม่ได้ทดสอบกันในห้องแอร์ คราวนี้ เราจะมาวัด ที่หูกันนะครับวัดไข้ที่หูกันเพราะว่าจะได้ค่าที่แม่นยำที่สุด เราก็ถอดตรงนี้ออกถอดออกมานะครับ ถอดออกมาเนี่ยเราจะขึ้นรูปหูนะครับ จะขึ้นรูปหู เราก็เอาไปใส่ที่หูของเด็กได้เลยครับ แหย่เข้าไปแล้วก็กดค่าครับ มันก็จะได้ค่าออกมา แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูครับว่าจะได้ค่าเท่าไหร่ นี่นะครับ 37.2 นะครับอันนี้คือผมก็ ไม่ได้เป็นไข้ คือร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีครับก็ เลยไม่ คืออุณหภูมิไม่ได้สูงครับร่างกายปกติ แต่ถ้าเกิดว่าวัดกับเด็ก คือตรงนี้แม่นยำมากครับ แล้วเราก็สามารถวัดกับหน้าผากก็ได้ครับแต่ จะไม่แม่นยำเท่ากับการวัดที่หูนะครับ ถ้าการวัดที่หน้าผากก็เอาใส่ตรงนี้ไปแล้วก็เอามาแตะที่หน้าผาก ผิวหนังนะครับ ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าจะไม่แม่นยำเท่ากับการวัดที่หูนะครับ โอเคครับเดี๋ยว สุดท้ายนะครับการถ้าเราตั้งเวลาไปแล้ว เราก็ ตั้งเครื่องวัดแบบนี้นะครับ เครื่องวัดก็จะมีการแสดงอุณหภูมิห้อง และเวลาให้ดูตลอดนะครับแต่ว่าจะไม่มีแสงไฟนะครับ มันก็จะแสดงตลอด แต่นี่ฮะ อาจจะไม่เห็นนะครับ นี่คือเวลานะครับ แล้วมันจะเปลี่ยนเป็นอุณหภูมินะครับเนี่ย คือมันจะทำงานตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ โอเคครับ ร้าน JT Shop ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ